อัปเดตใหม่มารัวๆแบบไม่พักเอาซะได้ตามกันไม่ทันเลย และ24 ชั่วโมง All Star วันนี้ ไม่พูดอะไรมาก ไปดูคลิปกันเลยเปิดคลิปมา เสื้อแรกที่เห็นเต็มตาเลยคืออัปเดตใหม่ อีกแล้ว ใช่ จะบอกว่าแต่ทำซีรีส์24 ชั่วโมงใหม่เกมไม่ได้เป็นเกมที่อัปเดตไวสุดเลยก็ได้นะแต่ก็ดีนะจะได้มีอะไรทำเยอะๆถึงจะเหลือให้ทำอีกเยอะก็เถอะและเมื่อพูดถึง All Star อัปเดตแล้วคุณนึกถึงใคร ใช่ พี่ซีไงพอจึงเปิดคลิปพี่แกดูสักหน่อย ว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆที่ผมยังไม่รู้บ้าง ซึ่งก็ดูเหมือนจะมีเพียบเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนจะเป็นตัวใหม่ซะมากกว่าอย่างเช่นโอบิโตะอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวดูตัวนี้ตัวนั้นอีกเพียบไอตัวใหม่ๆก็ดึงความสนใจผมได้ไม่ใช่น้อย แต่พอมาทะลุตาเข้ามาดึงเข้าให้ ก็คือนี่บริการขายเพชรเขียว เฮ้ยจะบอกว่านี่เป็นร้านแรกที่ผมเห็นเลยก็ได้ เพราะว่าผมยังไม่เคยเห็นร้านไหนรับเติมเพชรเขียวเลย ซึ่งไอเราไม่เคยดันอาจจะรอช้าอยู่ใหญ่ผมเลยคิดในใจว่าไหนๆก็เติมทั้งทีก็ขอเอาเยอะๆไปเลยแล้วกัน เพราะยังไงยังไงการสุ่มหกดาวแต่ละตัวมันใช้เพชรเปลืองไม่ใช่น้อย ผมเลยจัดการเติมแบบเบิ่มเบิ่มใช่ ชุดใหญ่สุดเป็นฮาฟตัดภาพไม่ชี้กลับมาพร้อมกับความรวย ผมไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะมีเงินเขียวเยอะขนาดนี้ของโคตรดีตอนนี้การหาดาวเด่นเข้าทีมของเราคงลดความลังเลได้น้อยลง เพราะใครๆก็รู้ว่าเรื่องเงินนี่แหละปัญหาสำคัญที่สุด แต่ดูเหมือนตอนนี้ตัวยังไม่ค่อยมีตัวน่าสนใจเข้ามาแฮะ แต่ก็เอาหน้าเลือกก็ดีกว่าคานแหละจริงมาต่อจากนั้นไอ้ผมก็ยืนอยู่สักพักหนึ่งพอไม่รู้จะทำอะไรต่อ เงินเขียวก็มีเยอะแล้ว ส่วนน้ำแบบที่ปั๊มแววคงใช้ได้อีกนานนะพูดจริงฮ่าแล้วผมก็นึกขึ้นได้ ว่าใน EP ที่แล้วผมเติม star pass มานี่วะใช่ และไอ้นูนี่ก็มีวันหมดอายุด้วย ถ้าไม่ได้ทำให้มันเซ็นคงได้เสียได้เงินแน่ๆแต่ด้วยความที่เราก็งงๆว่าวิธีการเอา EXP star pass ที่มันเราทำยังไงวะคือผมก็รู้นั่นแล้วว่าแค่เล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็ได้อะแต่มันก็ต้องมีวิธีที่ดีที่สุดแหละนะใช่ซึ่งคำตอบนั้นก็หาไม่ยาก YouTube ไง ผมจึงลอง search YouTube ดูนิดหน่อย ว่าไอ้วิธีการฟาร์ม star pass นี่มันอะไรยังไง แต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กโง่ดูคลิปก็มีงงๆนิดหน่อย แต่พอเรื่องอ่านคอมเมนต์ดูจึงได้เข้าใจ ว่าเขาบอกให้ว่าอูริวไปตัวเดียวไม่ต้องอัพจบตอนเวส10ไอเราพออ่านจบก็เข้าใจแล้วว่าอ๋อทำประมาณนี้นี่เองกับงามๆกับคอมเมนต์ของชาวเน็ตครับ ถึงไม่ใช่ของช่องเราเองก็เถอะนะแต่ได้ความรู้ก็ดีแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเดซอยขาไปที่โหมด infinity พร้อมเลือกกับราคาปกติฮะไรนะเฮ้เมื่อก่อนมันแพงงี้เหรอฟะเนี่ยซึ่งที่เขาบอกให้เหลือโหมด extreme พอพาไปสักพักมีเงินพอวางอูริวได้จึงวางแล้ววางได้ปุ๊บตอนนั้นก็ไม่มีอะไรมาก เพียงนอนอาขาอยู่เฉยๆรอให้บอทไปตีบ้านเราให้แตก แล้วกด replay เลื่อนโหมด extreme ใหม่วางอูริวจึงได้ขารอให้บอทเข้าไปแย่ แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆแถมก็ยังมีข้อดีที่มาได้ตัว EXP มาด้วยไอ้ตรงนี้อะไรที่เราต้องการเพราะคุณก็รู้ว่าตัว EXP มันสำคัญมั่วมีแวะดูตู้สูบบ้างอะไรบ้าง แต่หลักๆแล้วก็เป็นการฟา star pass นั่นแหละครับ แต่คงไม่ตัดมาให้ดูทั้งหมดอะนะเพราะไม่งั้นถ้าคือคลิปคงได้เห็นอยู่แค่ฉากนี้แน่ๆตัดภาพไปอีกทีตอนไอเด็กโง่คนหนึ่งกำลังยืนดูตู้กาชา เฮ้ ผมไม่เคยเห็นเคียแกมาก่อนเดาไว้เลยว่าเคียแกคงต้องเป็นตัวใหม่แน่ๆทำไมจังหวะนี้ YouTube จะมีประโยชน์ทันทีพอเปิดคลิปดูรีวิวนิดหน่อยพอก็มองว่ามันก็เอ้ยน่าสนใจดีเว้ยซึ่งถ้าสงสัยว่ามันน่าสนใจยังไงเดี๋ยวไว้ผมจะอธิบายให้ฟังหลังจากที่ผมได้เคียแกมาแล้วกันและในเมื่อไอ้หนูนี่มีความสามารถน่าสนใจเตะตาโปรดิวเซอร์อย่างเราทำไมจึงไม่ชักช้ารีรอจึงเริ่มปฏิบัติการสุ่มเสี่ยงสีมังกรเด็กหน้าใหม่ๆโผล่มาให้เราเห็นจนน่าเบื่อซึ่งการสุ่มในครั้งนี้ก็หมดไปหลายรอบใช้ได้จนในที่สุดก็ได้มาแล้วมาแค่ได้ผมอธิบายให้ฟังว่ามันน่าสนใจยังไงซึ่งอย่างแรกเลยคือเคียแกนั้นเป็นธาตุไฟก็แง่เหรอตัวแรงได้อย่างนี้จะให้เป็นธาตุน้ำก็คงไม่ใช่ส่วนเรื่องราคาดูยังไงเคียแกก็ไม่ใช่ตัวต้นเกมแต่ skill แรกมันเป็นการกระโดดขึ้นไปพร้อมกับสาดลูกบอลไฟแบบรัวๆส่วนเรื่อง damage ตอนนี้จะไม่ดูหวือหวาอะไรมากนักแต่พอเอาไปเรื่อยๆ skill สองมันก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ต่อยหมัดลมใส่แบบไม่ยั้งซึ่งไอ้ skill นี่มันโคตรเท่และเมื่อเอาไปเรื่อยๆราคาให้เริ่มแพงมาพร้อมกับ damage ที่แรงขึ้นและเมื่อถึงตอนจะขั้นสุดท้ายไอ้ความน่าสนใจมาอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละคือคีแกจะเอาเรื่องของบ้านเราไปบวกเป็น damage ซึ่งมันจะลดเราไป wave ละพัน wave ละพันแล้วก็บวก damage ให้เคียแกไปเรื่อยๆซึ่งแน่นอนครับว่าใครจะสุ่มตัวเคียแกไปต้องเอาเป็นลงได infinity เท่านั้นซึ่งใครที่จะเล่นเคียแกก็ต้องเอาไอ้ตัวโซมาไปด้วยเพราะเคียแกจะบวกเลือดบ้านให้เราแต่เนื่องจากไอ้ผมนั้นลืมเอามาครับเอาเป็นว่านั่นแหละคือจะเอาเคียแกไปแล้วก็จะเอาโซมาไปด้วยเกือบลืมรีวิว skill ของเฮียแกไปเลย skill เป็นการเรียกมังกรออกมาพร้อมกับพุ่งเข้าไปเตะใช่มันโคตรเท่ของโคตรดีโอ้พอโดนล็อกซาซาเกโยเข้าไปรอ damage เกือบ4 ล้านแน่ที่ขนาดยังไม่ได้ up เวลแล้วก็ยังไม่ลดเลือดนะคุณ damage เคียแกก็ล่อไปขนาดนี้แล้วอ่ะและช่วงการรีวิวก็จบเพียงเท่านี้แต่ผมในตอนนี้ที่ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะเอาเคียแกไปใช้งานอะไรได้บ้างผมจะกลับไปดำเนินโครงการ Star Pass ต่อและในระหว่างเริ่มโครงการ Star Pass ผมก็มีแวะไปดู YouTube นู่นนี่นั่นบ้างอะไรบ้างแล้วผมก็เจอคลิปหนึ่งที่น่าสนใจมันเป็นตัวโอบิโตะและเขาบอกว่าสามารถทำ damage ได้470 E ว้าวแล้วมันก็ทำให้ผมเกิดความสนใจเป็นอย่างมากผมจึงปฏิญาณกับตัวเองในใจว่าถ้าเคียแกเข้าตู้สุ่มมาเคียแกต้องอยู่ในคอลเลคชันของผมแน่ๆคือไม่ใช่เรื่อง damage เป็นหลักหรอกครับเนื่องจากว่าผมชอบเคียแกในเรื่องก็แค่นั้นน่ะบวกกับเคียแกก็ทำ damage ได้ดีด้วยจึงคุ้มค่าที่จะสุ่มอยู่ไหนไหนมาดูองค์ประกอบการจัดการปั๊มของเรากันหน่อยว้าว3-4เลยเหรอว้าวของก็ดีจึงไม่ชักชาลีหรอจึงรีบกดเรียกร้องอะไรนะเรียกร้อง เพราะว่ามันไม่ได้แปลอย่างนี้แน่ๆซึ่งของให้ได้ก็มีเพชรบ้างมีเยกผีบ้างมีเงินบ้างแล้วก็มีไข่เกลือเกลือบ้างในบางครั้งแต่ทั้งหมดที่เรามายอมรับตามตรงว่าทำให้ผมว้าวไม่ได้เลยสักนิดมันไม่ได้ตัวเจ๋งๆมาเลยอ่ะไอตัวเจ๋งๆคงน่าจะอยู่สูงกว่านี้หากคนต้องกลับไปฟาร์มกันต่อครับแต่ก็ก่อนใด ผมคงต้องหาวิธีการเคลียร์ตัวเยี่ยงพีก่อนเนี่ยแหละแบบได้มาเป็นร้อยตัวเลยโว้ขาเกิดดีผมที่ขี้เกียจเคลียร์ทีละตัวทีละตัวผมจึงไล่เวทมนต์ใส่เข้าไปเรียบร้อยโล่งขึ้นเยอะหมุนไข่เกลือเกลือนิดหน่อยแต่รอบนี้ดูท่าจะไม่ได้เค็มมากนักมันก็ได้ตัวดีๆมาอยู่แต่พวกตัวที่น่าสนใจนะมันจะอยู่สูงกว่านี้ถ้าเป็นโครงการการฟาสตาพาได้เริ่มขึ้นต่อแบบยาวๆมีแวะดูตู้สูบบ้างอะไรบ้างแต่ไปไปมาๆแล้วก็เจอตัวที่เราต้องการอยู่พอดีโว้เนี่ยมินเกมออตาที่เราพูดหรือไรสกายโอมิโตนี่มาเข้าตู้กาชาเฉยใช่ซึ่งเมื่อเห็นดังนั้นแล้วไอ้คนที่บอกว่าอยากได้โอบิโตไปเมื่อกี้อย่างผมก็คงไม่พลาดก็สุ่มสิครับรอไรปฏิบัติการการสุ่มเซียมซีมังกรนั้นจึงได้เริ่มเฮ้ยผิวขาวเดี๋ยวเฮียกันเชื่อหนวดขาวไม่ใช่เหรอแล้วไงเปลี่ยนกลายเป็นผิวขาวได้หรอฟอนั่นน่ะเซียมซีมังกรนั้นถูกเปิดออกมาเรื่อยๆไอเราที่เห็นเซียวลุงพอมาก็ดีใจคิดว่าจะได้ตัวที่เราต้องการสักทีแต่มันก็ต้องห่อเขียวลงครับเพราะว่าที่ออกมามันคือหนวดขาว คือถามว่ารอบนี้เกลือแค่ไหนเอาง่ายๆว่าจนกระเป๋าเต็มแล้วก็ยังไม่ได้อะถ้าเป็นตัวละครแกๆถูกย่อยสลายกลายเป็นอาหารให้เจฟฟี่ยังครับมันยังไม่ใช่สิ่งที่เกลือที่สุดเพราะว่าของจริงมาต่อจากนี้ที่กูเห็นในคลิปว่ามันก็ดูอาจจะแป๊บเดียวแต่ความจริงแล้วที่ผมซูมไปคือมันนานโคตรแล้วก็หมดเพชรไปหลายพันแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ผมเพชรสีรุ้งมาก็มีความรู้สึกดีใจตลอดแต่ตัวละครที่ผมมันนั่นจะไม่ใช่ตัวที่เราต้องการมันก็เป็นหนวดขาวบ้างโซโลบ้างจนสุดท้ายเสียหายไปมากกว่า 5,000 เพชรแล้วก็ได้มาสักที เนี่ยจะเป็นการสุ่มตู้เซตที่เปลืองที่สุดของผมเลยก็ได้แต่ที่ได้ให้เราเติมมาเยอะใช่ผมบอกแล้วครับเหลือดีกว่าขาดผมรู้อยู่แล้วแหละว่าเหตุการณ์เกิดแบบนี้น่าจะก็เกิดขึ้นบ่อยๆมาไหนๆเอามาเราดูกันหน่อยว่าตัวให้เราเสียเงินเขียวมามากมายเนี่ยมันจะดีอย่างนี้ว่าไหมเฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นตัวของดาวราคาถูกๆนะเนี่ยปกติมันไม่ได้กดปุ๊บระวังได้ปั๊บเลยนะ skill มันก็จะเป็นการยิงพลังคลื่นเต่าออกไปซึ่งบอกตามตัวว่าโคตรเท่ระยะการโจมตีก็เป็นประมาณ AOE ทรงกลวยกลวยนะครับกลวยอย่าคิดอะไรกันไปไกลส่วนเรื่อง damage กับราคา up นั้นก็พอสมเหตุสมผลได้อยู่คือ damage มันก็ไม่ได้หวือหวาอะไรบวกกับราคา up ก็ไม่ได้แพงมากนักคงจะบอกกันเป็นตัวต้นเกมละมั้งที่แรกไอ้ผมก็คิดงั้นแต่พอ up ไป up มาเรื่อยๆดูราคา up เนี่ยซิ มันแพงโคตรแล้ว damage มันก็เริ่มแรงเฮ้ยไอ้ดูนี่ไม่ได้เป็นตัวต้นเกมหรอกเหรอโอ้ดูเหมือนว่ามันจะทำให้เป็นตัวหลังเกมได้ด้วยของโคตรดีนี่ฮะตีแอร์ได้นี่แจ่มเลยแต่น่าเสียดายที่เฮียแกทำไม่ได้ skill ของมันนะมันเหมือนเป็นการเอาแท่งอะไรดำๆยาวๆมาขดม้วนกันไว้แล้วก็ฟาดออกไประยะ skill นี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะแถม damage นี่ก็ไม่ใช่เล่นเช่นกันซึ่งก็รวมถึงราคาด้วยครับ ยิ่งพูดก็ยิ่งน่าเสียดายนั่นแหละที่เฮียแกนั้นตีตัวแอร์ไม่ได้อะถ้าตีได้เฮียแกคงเป็น meta ใหม่แน่ๆไอ้ผมที่ลังเลพอเห็นว่าเฮียแกเล่นใน2ช่วงเกมคือเล่นต้นเกมได้ก็เล่นหลังเกมก็ได้ผมเลยดูคลิปในยูทูบสักหน่อยว่านักดาบสายเขียวกับไอ้ผงขาวนี่ตัวไหนมาดีกว่ากันซึ่งพอดูก็จัด tier list ใน YouTube ก็เห็นชัดได้ว่ามีฮอกนั้นอยู่ tier ที่สูงกว่าเราเข้าใจไทยนั่นแหละเพราะเฮียแก damage ก็ไม่ใช่น้อยๆว่ากับยังตีแอร์ได้ด้วยเฮ้ยผมเพิ่งนึกออกว่าการทำ damage เยอะๆไอ้ตัวที่มันอยู่เวลาได้ก็สำคัญใช่ผมยังไม่มีเลยสักตัวซึ่ง tier list ในยูทูบที่เขาจัดนั้นเขาก็แนะนำเป็นโกโจซาโตรุผมจึงลองเลื่อนหาในกระเป๋าดูสักหน่อยเพื่ออาจจะมีลงเหลืออยู่ก็ได้เฮ้าไม่ใช่เฮียแกเลยผมของเขาเหมือนกันเอาก็นึกว่าใช่ดูเหมือนจะไม่มีแฮะจึงเราไปดูตู้สุ่มสักหน่อยได้ดูเหมือนตู้สุ่มนั้นจะเป็นใจให้เราอยู่พอดีมันมีโกโจอยู่ในตู้เฉยซึ่งไอเราเนี่ยก็ไม่ชักช้าลีหรอกก็สุ่มอย่างรวดเร็วแต่ก็ขาดแดงกระเป๋านั้นเต็มไปที่เรียบร้อยจึงตีบอกให้ดักดาสายเขียวนิดหน่อยเวล100ไปเลยฮอฟและปฏิบัติการการสุ่มจึงได้เริ่มเอ้ารอบเดียวได้เลยเหรอเนี่ยแต่ก็เดี๋ยวนะผมมีโกโจในกระเป๋าอยู่แล้วแต่ก็ผมรู้สึกแปลกๆเชียร์แกไม่เหมือนกันนี่หว่า ตัวด้านซ้ายมีตัวทีเขียนอยู่ซึ่งเป็นเครื่องหมายว่าสามารถเทรดได้ส่วนด้านขวานั้นไม่มีอ๋อเราเข้าใจแล้วว่าต่างกันตรงไหนคือด้านซ้ายสีมันจะสว่างกว่าครับและด้านขวาน่าจะไม่สว่างใช่เหรอฟะนั่นนะเฮ้ยเฮียแก stat ก็เหมือนกันเลยซึ่งตัวไอ้ซูมได้นะดูเหมือนจะสามารถวิวัฒนาการเป็นตัว6ดาวได้ด้วยแล้วทำไมไอ้ตัวนี้มันทำไม่ได้ฟะเอาจริงก็งงๆอยู่ไม่ใช่น้อยมันอะไรยังไงกันฟะเนี่ยแล้วก็ซูมไปเรื่อยจนได้มาครบแต่ก็ยังขาดส่วนผสมอีกนิดหน่อยแต่ตอนนี้ก็ยังคงไม่ได้ใช้อ่ะนะเพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันกลับไปฟา star pass ต่อฮาฟและดูเหมือนรอบนี้จะมีคนติดมากับเราด้วยหนึ่งคนแต่เราว่าฟา star pass จะไปเลย2คนก็ไม่ได้ผมจะบอกเขาไปว่าขอโทษนะผมคงต้องไปแล้วเพราะผมจะมาฟาร์ม star pass ซึ่งเขาก็พยายามตื้อผมอยากให้ผมอยู่ต่อแต่ผมก็บอกว่าไม่ได้จริงๆผมไม่ได้จัดเซตมาเราเข้ากันไม่ได้ใช่ครับมันก็เหมือนกับความรักนั่นแหละเข้ากันไม่ได้ต่อให้รักแค่ไหนก็อยู่ต่อไม่ได้อยู่ดีผมจึงออกแล้วกลับไปฟาร์มต่อคนเดียวใช่ ฟาร์ม star pass จะอยู่หน้าจอคอมนานๆและคุณก็รู้ว่าอะไรช่วยปัญหาเรื่องนี้ได้แว่นออตัสที่มีเลยนะ XM ที่สามารถกอสสีฟ้าได้เป็นอย่างดีเลยว่าคุณจะเล่นเกมและหัวร้อนแค่ไหนแว่นเนี่ยก็มีความคงทนและยืดหยุ่นสูงสั่งได้ให้ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเอาผมไม่ได้การจะขายของนะผมแค่อยากแนะนำของดีๆให้พวกคุณเท่านั้นเองโครงการการฟาร์ม star pass นั้นได้ดำเนินการต่อแล้วก็ตัดภาพไปที่ก็เรียบร้อยได้ตัวใหม่มาแล้ว2ตัวและนั่นคือเป็นทั้งหมดใน24ชั่วโมง all star EP นี้ฟาร์ม star pass ได้ถึง45เลยใช่ไหมงั้นผมขอ450ไลค์แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับ bye